สวัสดีครับ
ใช่ใช่ แต่ว่าเขาอยากรู้ว่าสาเหตุอ่ะ
ค่ะค่ะ
หนูต้องแก้บท
มาทำ
ค่ะค่ะ
อืม
ค่ะค่ะ
อ่า
โดนเขา
โทรไปถามแล้วมันบ่หรือตอนมาอยู่ก็กินไม่เป็น
อยู่ในใจนี่นะ
อยู่ในใจโอเค
เออเพราะว่าอันดาคานกับสิโทรคุยในใจเอาบ่ต้องกิน
โอเค โอเค
บ่ไปนะบ่มืออื่นน่ะ
ไป โอเคเดี๋ยวเออ
บอก ข่อยก็เลยว่าพี่โจ้ถาม
ดื่มนะครับ ข้อสอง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  อืมอืมข้อสอง
ครับ
อืม พยานหลับตาไปหรอ <laughs> อืม อ๋อแล้วก็โอเคขอบคุณครับ อ๋อ
ใคร
สัมภาษณ์เจ้าของเองอะ
โอ้โห อันนี้ก็มารูดผักหวานนะคะ เพื่อที่เอาไปงานน้องพาดนะคะนะนี่ ไปกินน้ำกันเด้อค่ะเด้อพี่น้อง
แม่นหมดแล้วบ่เนี่ย
สามกิโลสี่กิโลของน้องพาดอีก
ป้า
ทั้งเบิดหกกิโลหรือเจ็ดกิโลรวมๆแล้ว
เฮ้ย คือได้หลายแท้พี่ลึกแท้
หาไปโดยเฉพาะเลยนี่ยายอืมสองมือเลย
มื้อนี้นะ ตั้งเจอไปหมดมื้อเลยแม่นบ่
สองมือเลยอยู่กับผักหวานนี่
สองมื้อแล้ว
อืมเอาไปต้อนอมรินทร์โดยเฉพาะ
โอเค
ใครจะได้มากินมา
ม่อมม่อมม่อมด้วยผักหวานเลยเป็นบ่เนี่ย
หมอมผักหวานกับผักติ๋วเด้อ
โอเค อันนี้ครับป้าถอนกำลังออกช่องใหญ่อยู่นะครับเนี่ยสัมภาษณ์เอง <laughs> ก็ตอบเอง
เอาผักหวานไปต้อน เอฟ ซี อยู่ขอนแก่นค่ะ
อยู่กับแกนโอเคนะครับ
สีเลี้ยงเกลือ
นะครับ
เลี้ยงให้เรือเกลือให้อิ่มเลยจักใบอ่อนใบแก่นะนี่
เลี้ยงให้เหลือเกลือให้อิ่มเลยครับ
สวยมากเลย
แจ็คกิโลนะทั้งหมดนะ
ทั้งเบิร์ดกับโต้หลายโลอยู่ได้ทำมันเหี่ยวแล้วก็สิบหอดดอกสดๆนี่ประมาณ
เออ ตอนเก็บไม่ไม่เป็นซิปรวมหมด
เมื่อวานนะสามกิโล
ร รวมทั้งของกันสะพัดพร้อมมา
ของไผ่ของม่านบ่รวมค่ะ
สะพัดได้ไปด้วยป่ะ
ไปไปนำกัน
โอเค แบบเนี้ยนะ
ทางเบิร์ดมื่อนี้ก็โลกว่า โลแปดใช่น่ะ
ครับ ผักหวานล้วนๆนะครับผักหวานภูเขาเลยเนี่ย ไม่ได้ไม่ได้ปลูกเองนะครับเนี่ย ไปหาเมดคูเปิลภู
บ่ทุกเบิดแล้วไปจนบ่ายโมงเพิ่งลงมาก็เลยเมื่อยเล่อยู่นี่ก็กินกาแฟไปซะหัน
โอเคครับเนี่ย
ถ้าบ่กินกาแฟในสมอยไปแล้วป่ะ
ครับมาสปอย
มันสิไปเฮ็ดกับข้าวก่อน
สปอยไปแล้ว